มาแต่งหน้าปิดฝ้ากันเช่นเคยค่ะสำหรับสาวหน้ามีปัญหานะ หน้าเป็นฝ้าหน้ามีมีริ้วรอยหนังตาตกแก่ชรา หน้าพี่วินลงบำรุงเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ก็แป้งแข็งแป้งผสมรองพื้น ใช้พัฟที่ชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆลงให้ทั่วหน้า ขั้นตอนนี้เพื่อให้เครื่องสำอางเนี่ยเขาติดกับหน้านะคะ ลงแป้งผสมรองพื้นเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็ลงรองพื้นนะ พี่วินจุ่มใส่มือมาละ นี่ใช้นิ้วจ้า ใช้นิ้วใช้พับใช้แปรงได้ทั้งนั้นเอาที่เราถนัดนะ ลูบเบาๆแล้วก็กด ตีเข้าไปจะเนียนเรียบไปกับผิวหน้า ลงรองพื้นเสร็จรอบแรกก็สังเกตยังมีฝ้าอยู่นะคะยังเห็น เพราะฉะนั้นพี่วินจะลงอีกรอบนึงเนาะ แตะที่นิ้วเนี่ยนิดหน่อย แล้วก็แทบๆส่วนที่เป็นฝ้าเนาะ ส่วนที่ฝ้าไม่จางหายเราก็กดซ้ำอีกรอบนึง อันนี้พี่วินใช้รองพื้นของ Maybelline นะคะ คือปิดฝ้าได้ระดับหนึ่งเนาะ สำหรับถ้าฝ้าไม่หนามากเนี่ยลงรองพื้นตัวนี้สองรอบเนี่ยปิดแต่ถ้าหนาอย่างพี่วินเนี่ย ได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ตบตามอีกรอบหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ถ้าดูคลิปแล้วทำตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พี่วินแนะนำนะให้ดูให้ไล่ดูคลิปพี่วินหลายๆคลิปเนาะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมีความเคยชินว่าเออทุกคลิปพี่วินก็จะลงขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้เหมือนเดิมทุกครั้ง เพื่อนๆก็จะทำเป็น บางคลิปก็จะพูดอะไรเติมขึ้นมาอ่ะก็ได้ประโยชน์ขึ้นไปอีกหน่อยนึง บางคลิปก็จะเพิ่มเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะการแต่งหน้าเราแต่งทุกวันเนี่ยเราก็จะค้นพบทุกวันว่าเราควรจะแต่งอย่างไร ให้มันติดทนเอ่ยให้มันสวยเอ่ยให้หน้าเราดูเด็กขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะค้นพบกันไปเรื่อยๆ สองรอบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพี่วินร้อยให้ รองพื้นก็เซตกันหน้าก่อนแล้วพี่วินจะมาตามมาด้วยคอนซีลเลอร์เนาะ รองพื้นเซตกับผิวหน้าแล้วนะคะ ต่อไปพี่วินจะลงรองเอ่อคอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่าปิดฝ้ายังไม่สนิทเนาะยังเห็นกันอยู่ ก็ใกล้หมดแล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้แปรงแงะแล้วค่ะ ใช้แปรงแงะมาแล้วใช้นิ้วเกลี่ยไม่ได้แงะออกมาไม่ได้แล้ว ก็กด เบาๆ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะ คอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วสังเกตไหมคะ ดูสองฝั่งฝั่งนี้เนียนกริบแล้วไม่มีฝ้าเห็นแล้ว ฝั่งนี้ยังมีฝ้านิดหน่อยเห็นไหมคะ กับหน้าผากยังไม่ลงก็ยังมีฝ้าเห็นเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนลงสองรอบ เอ้ยสอง สองจุดค่ะ ดูตอนเสร็จเนาะ ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยสองฝั่งสังเกตไหมคะ ฝ้าหายกิ๊บไปเลยค่ะ หายเกลี้ยง หน้าผาก สองข้าง หายเกลี้ยง ทีนี้เราก็จะให้คอนซีลเลอร์เนี่ยเขากลืนไปกับตัวรองพื้นก่อนนะคะ ซึ่งของพี่วินเนี่ยพี่วินรอให้เขากลืนไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็นับหนึ่งถึงสามสิบหรือหนึ่งถึงห้าสิบประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นเนาะ ก็ใช้พับค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากๆ เพื่อนๆ ไม่ไม่วนแป้งหรือว่าไม่ลูบแป้งนะคะ เราใช้ขั้นตอนการแป้งฝุ่นเนี่ยกดอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าหน้าเราเนี่ยลงไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเขาจะกองนะ เดี๋ยวเขาจะไหลรวมมา เขาจะเป็นคราบ กดเบาๆให้ทั่วหน้า อย่างนี้นะคะ การแต่งหน้าเนี่ยต้องค่อยๆลง ไม่ว่าขั้นตอนไหนนะคะ ค่อยๆลง จะได้ผิดพลาดน้อยที่สุด ถ้ายังไม่พอเราก็ค่อยๆเติม แต่ถ้าลงหนักมือทีเดียวเนี่ย เวลาเราแก้ไขเนี่ยมันยาก บางทีถึงขั้นต้องล้างหน้าทิ้งแต่งใหม่ ค่อยๆกด เราซับทำให้ตัวคอนซีลเลอร์ตัวรองพื้นเนี่ยไม่ไหลกอง เวลาเจอเจอแดดแรง เจอ เหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเนียบติดกับหน้าเราตลอด ขั้นตอนไหนที่เพื่อนๆทำเป็นแล้วก็กดข้ามได้นะคะ ไม่ต้องดูก็ได้ขั้นตอนไหนที่เออเรายังไม่เก่งนะก็ดูซ้ำได้ ดูหลายคลิปสำคัญสุดค่ะ ดูจนเราชินนะอ๋อพี่วินก็แต่งอย่างนี้อย่างนี้นะ พี่วินแนะนำการแต่งหน้าเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ ไม่ได้แต่งหน้าเอ่อ ให้สวยอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ย ลงคลิปลงโน่นลงนี่ลงเฟซลงไม่ใช่นะ คือสอนให้แต่งหน้าแล้วใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยที่น้อยคนจะเห็นว่าเรามีฝ้า มันแทบจะไม่หลุดเลยค่ะ เทคนิคที่พี่วินสอนเนี่ยแทบจะไม่หลุดจากหน้าเลยนะ เรียบร้อยค่ะ ลงเรียบร้อย ต่อไปพี่วินก็จะลงแก้มเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อยู่ไหน blush on อยู่ไหน ก็กดกด หรือปัดออกน้อยๆ แต่ต้องปัดลงมาก่อนขั้นตอนแรก เพราะว่าถ้ามันติดมาเยอะเนี่ยก็จะได้อยู่ตรงมุมไรผม เดี๋ยวพอขั้นตอนสุดท้ายเราแต่งหน้าเสร็จเราก็จะมาย้ำแก้มอีกทีหนึ่ง แล้วก็พี่วินจะลงไฮไลท์เลยนะคะ ตรงโหนกแก้ม ตอนนี้ใช้นิ้วได้ เวลาหน้าเราก็ทบแสงเงี้ยจะได้ดูมีประกายดูหน้าผ่อง ทำให้เราดูเด็กขึ้นได้นิดหน่อยเพราะว่าเราอายุเยอะ พี่วินนี่ห้าสิบบวกบวกแล้วนะคะ แต่เราเราจะลองแต่งดูวันนี้ว่าจะเหลือสามสิบบวกบวกไหม โอเค ต่อไปขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนนี้ก็คือทำให้เครื่องสำอางเมื่อกี้สี่ห้าตัวเนี่ยติดทนกันหน้าแล้วไม่ดูเป็นคราบไม่ดูเป็นปื้นนะคะ พี่วินจะใช้ ทิชชู่เปียกซับหน้าหรือว่าจริงๆอ่ะพี่วินอ่ะจะใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้าไปรอบนึงก่อนนะคะ แต่ทีนี้เขาใกล้หมดแล้วไงใกล้หมดเหลือหน่อยแล้วพี่วินก็จะเอาไปใช้เวลาออกงานจริง อันนี้แค่ทำคลิปก็จะใช้ทิชชู่เปียกซับหน้าแทนก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ทำให้เครื่องสำอางที่เราลงเนี่ยเขากลมกลืนกันนะคะ ไม่ดูโดดแล้วก็ติดทนแน่น ติดแน่นจริงๆ กดค่ะกดนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่วินจะเขียนคิ้วนะ มาตอนเขียนคิ้วเสร็จเนาะ ถ้าขั้นตอนนี้เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นก็ไล่ดูคลิปข้างล่างนะ จะได้ไม่เสียเวลา คิ้วมาแล้ว ทีนี้พี่วินจะมาไฮไลท์จมูกนะ ไฮไลท์ดั้ง ทำดั้ง เพราะว่าเห็นไหมแบนเชีย ใช้ฝุ่นนะคะ ใช้ที่เขียนขอบตา ไอ้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น ทำเครื่องหมายไว้ก่อนก็ได้ว่าต้องการขนาดไหน สันดั้งขนาดไหน เล็กหรือใหญ่ ก็ทำเครื่องหมายมาก่อน แต่ถ้าขั้นตอนนี้เนียนแล้ว ทำเก่งแล้วเราก็ไล่มาได้เลย จากหัวคิ้ว มาตรงกึ่งกลางที่เราทำเครื่องหมายไว้ ค่ะ เริ่มมาแล้ว ก็เกลี่ยลงมา ไม่ต้องเกรงใจความพุ่งเลย เกลี่ยมาได้เลย ปัดออกข้าง ใช้นิ้วลูบได้ การแต่งหน้าเนี่ยไม่มีขั้นตอนอะไรเป๊ะนะคะ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่การแอพพลาย ไหมคะ มาทันทีเลย โด่งมาเชีย พอใจแล้ว พอใจแล้ว โด่งแล้ว ตัดขอบนิดนึง ดูเชิดเชิด ถ้าอยากให้เชิดก็ไลท์ตรงนี้หน่อยนึง ปลายจมูกเราก็จะดูเชิดเชิดเห็นไหมคะ ปลายจมูกดูเชิดเชิด ทีนี้ให้เขาโด่งพุ่งอีกก็ใส่ไฮไลท์ตัวที่เราโหนกคิ้วเมื่อกี้นะคะ เออโหนกแก้มค่ะ ดูเชิดมาเชียว พุ่งมาเลย จมูกพุ่งมาเลย ริมฝีปากสักนิด ให้ดูปากเป็นกระจับ เรียบร้อยต่อไปขั้นตอนลงตานะคะ วินจะใช้น้ำตาลแดงนะ เราจะลงไว้ดูข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ ไม่ต้องดู ถ้าอยากให้ตาโตก็ลากเลยหางตามาหน่อยหนึ่งนะคะ หัวตาอีกนิด ทำให้ตาเราดูโตขึ้น พวกลงอายแชโดว์เราก็ต้องค่อยๆลงด้วยนะคะ คือจุ่มมาน้อยๆ ถ้าไม่พอค่อยจุ่มเพิ่ม ลากมาใต้ตานิดนึง ให้เขาเชื่อมกัน วันนี้ลงสีไม่เยอะ จบ ทีนี้ก็พี่วินจะลง shimmer เนาะ นี่ค่ะ สีน้ำ สีโทนเดียวกันกับเมื่อกี้ ลากจากหัวตา ไปหางตา แสงเดี๋ยวสว่างบ้างมืดบ้างนะคะ เพราะพี่วินใช้แสงธรรมชาติเนาะ แสงดวงอาทิตย์ ใช้นิ้วเกลี่ยได้บ้าง เช็ดออก เช็ดออก แล้วก็ใช้สีเข้มกว่านิดนึงเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ใช้สีนี้เนาะ แล้วก็มาตรงหางตาค่ะ ให้ตาเราดูคม เน้นไปตรงหางตาเข้ามาถึงกลางตานะคะ นะคะ สองข้างต่างกันเลย ตาเราจะดูคมขึ้นโตขึ้น โอเค ทีนี้ก็ ตรงขอบตาล่างเนาะ ใช้ตัวเดิมเมื่อกี้ใช้พู่กันอันเล็กๆ สีน้ำตาลที่เราลงรอบแรกเนาะ เกลี่ยขอบตาล่าง เกลี่ยติดขนแนวขนตาแล้วก็ล้ำเลยลงมาหน่อยนึงเพื่อให้ตาเราดูโตขึ้น สองข้างต่างชัดเจนเห็นไหมคะ ก็ให้เชื่อมกับหางตาที่เราลากเลยไปเนาะเกลี่ยให้เชื่อมกัน เราเน้นขอบตาบนนะคะขอบตาล่างไม่ต้องไปแข่งกับเขาเดี๋ยวจะดุไป เรียบร้อยเดี๋ยวพี่วินจะลงตานี้เนาะมาดูตอนเสร็จสองข้าง ตาสองข้างเท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปพี่วินจะติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาเนาะพี่วินใช้ของยี่ห้อนี้นะ โอ ดี บี โอ พี่วินใช้ไซส์ L นะคะวันนี้ไซส์ L เขาจะมีนี่ค่ะมีกาวมาให้แล้วก็มีตัวสติกเกอร์ซึ่งเป็นตะข่ายเนาะ สี่สิบแปดคู่นี่นะคะสี่สิบแปดคู่ เดี๋ยวจะดึงออกมามีแผ่นเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะมีหลายแผ่นรวมแล้วสี่สิบแปดคู่ ผิดนี่นี่นี่ แล้วก็กาวเดี๋ยวพี่วินให้ดูตอนลงเสร็จนะถ้าเพื่อนๆอยากดูก็แทบทุกคลิปพี่วินก็ทำให้ดูนะคลิปนี้ผ่านก่อน พี่พี่วินลงข้างนึงก่อนนะคะให้ดูเปรียบเทียบให้ดูนะสองข้างข้างนี้ลงแล้วนะคะลงหมายถึงว่าติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นเรียบร้อยแล้วข้างนี้ ตาก็จะเห็นชัดว่าเราต่างกันละตานี้ยังหลบในอยู่ สองข้างเห็นไหมคะตาโตขึ้นมาเลยต่อไปพี่วินจะดัดขนตานะเพราะว่าพี่วินจะติดขนตาปลอมด้วย พี่วินจะไม่ปัดมัสคาร่านะเพราะว่ามัสคาร่าเขาหมด เดี๋ยวพี่วินติดขนตาปลอมพี่วินจะใช้แบบบางนะคะแบบบาง คือซื้อมาผิดต้องการหนาแบบนี้แต่ซื้อผิดก็ติดแบบบางไปก่อนเดี๋ยวมาดูตอนติดเสร็จเนาะ ติดขนตาปลอมเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะก็ลิปสติกเนาะ ขั้นตอนง่ายสุดก็คือลงลิปนี่แหละ ทีนี้เราก็จะสำรวจความเรียบร้อยของเขาหรือว่าทำให้หน้าผ่องเดี๋ยวพี่วินจะมีอีกตัวหนึ่งลงนะคะยังยังยังขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะก่อนที่จะเช็ครายละเอียดเราก็ลงอ่าเราใช้กระดาษทิชชู่เปียกนะซับหน้าอีกรอบหนึ่ง เพิ่มความแน่นของหน้า ทีนี้เรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวเขาก็แห้งนะคะ กระดาษเปียกเนี่ย เราก็จะมาใช้ พี่วินใช้แปรงตัวที่ปัดแก้มเมื่อกี้เนาะ เราจะมาเช็คความเรียบร้อยของหน้า ทำให้หน้าเราดูผ่องเห็นไหม อันนี้คือแค่แต่งหน้าปกปิดอะไรสวยๆ ทีนี้ทำให้หน้าผ่อง หน้าดูมีน้ำมีนวลดูเป็นแบบอายุน้อย พี่วินจะใช้นี่ค่ะ บลัชออนสีชมพูนะ สามตัวนี้ใช้ได้หมด จังหวะตัวนี้เขาเป็นสีชมพู แต่เขาไม่ได้ออกสีชมพู เขาจะออกระเรื่อระเรื่อ เอามาปัดรอบหน้าอีกครั้งหนึ่ง เบาๆ ให้หน้าเราดูดูผ่องอะค่ะ ดูผ่อง ดูผิวพรรณดี แปรงพี่วินก็ใหญ่ไปหน่อยนึง ทั่วหน้าเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ทำให้หน้าเราดูผ่องจริงๆค่ะ ถ้าหาซื้อบลัชออนที่ไม่ค่อยจะออกสีมาใช้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ นะคะ หน้าเราดูผ่องจริงๆ ดูดีอ่ะ แล้วก็เราจะเติม เอ่อ วินบอกไว้ตอน ตอนคลิป เอ่อ ตอนต้นๆคลิปแล้วเราจะเติมบลัชออนอีกหน่อยนึง อ่า ไม่ค่อยเจอหรอกค่ะ แต่งหน้าเสร็จเนี่ย บลัชออนตัวเดิมนะคะ สีส้มตัวแรง พอแต่งไปแต่งไปแป๊บเดียวมันจืดเพราะอะไร เพราะเราใช้บลัชออนราคาถูกๆ ก็เติมเข้าซะหน่อย กดกดแทบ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 ไฮไลท์เติมอีกนิด บอกแล้วใช้ของถูกแป๊บเดียวก็หลุดจริงๆ เหลือน้อย จมูกหน่อยนึง ให้จมูกเราดูพุ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวพี่วินเซ็ตผมแป๊บนึงจ้า เซ็ตผมแล้วประมาณนี้นะคะ จาก ห้าสิบ อัพ พี่วินว่าเหลือ สามสิบ อัพนะ อาจจะ สามสิบ ปลายๆ สามสิบห้า สามสิบหก แต่งหน้ากันเถอะค่ะ ปิดฝ้าได้ด้วย ค่ะ ปิดฝ้าได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่วินบ้างนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนาะ ดูคลิปล่างๆด้วยนะ ดูหลายๆคลิปแล้วเพื่อนๆก็จะแต่งได้เพราะความเคยชิน พี่วินก็จะสอน เอ่อ การขั้นตอนการลงเนี่ย ทุกคลิปก็เหมือนๆกัน เพื่อนๆก็จะชินแล้วก็จะแต่งได้เนาะ หน้าต้องฝึกแต่งบ่อยๆนะคะ